สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราจากช่องอร่อยร้องไห้ ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักแล้วก็ชิมของอร่อยอร่อยในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ยังไงถ้าไม่อยากพลาดร้านที่เราจะพาไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยร้องไห้ วันนี้เราอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองดาเตะ เป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฮอกไกโดค่ะ เมืองดาเตะเป็นเมืองชนบทที่มีหิมะตก บรรยากาศเย็นตลอดทั้งปี เป็นเมืองที่เงียบสงบไม่วุ่นวาย เหมาะแก่การมาท่องเที่ยวและพักผ่อนจริงๆค่ะ วันนี้เราเลยพาทุกคนมากินเมนูยอดฮิตกับร้านดาเตะออนเซ็นที่มีเมนูขึ้นชื่อของฮอกไกโด อย่างเนื้อแกะย่างญี่ปุ่นที่ชื่อว่าเจงกิสข่านค่ะ เป็นการทานคล้ายๆกับหมูกระทะบ้านเราเลยนะคะ เมื่อเดินเข้ามาในร้าน ทางร้านจะมีเจลแอลกอฮอล์ และยังมีที่เก็บรองเท้าที่เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยบริการไว้ด้วยค่ะ ภายในร้านนะคะก็มีที่นั่งให้เลือกหลายโซนที่เราสามารถเลือกได้ตามที่ชอบเลยค่ะ ร้านนี้เขามีเมนูให้เลือกหลากหลายเมนูเลยค่ะ แถมเขายังมีเมนูพิเศษประจำวันให้เราได้เลือกด้วยนะคะ การสั่งอาหารที่นี่ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เราใส่เงินไปในตู้ และเลือกเมนูที่เราต้องการ จากนั้นจะมีบัตรอาหารออกมา เราเอาบัตรนี้ไปยื่นให้พนักงาน และรออาหารมาเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลยค่ะ
よろしければ、よろしければ発券ボタンを押してください。よろしければ発券ボタンを押してください。発券中です。券とお釣りをお取りください。ご利用ありがとうございました。
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราสั่งเมนูอะไรมาทานกันบ้าง ไปกันเลย เมนูแรกนะคะ เราสั่งเป็นเมนูเด็ดของที่นี่เลยค่ะ อย่างเจงกิสข่าน เป็นเซตสำหรับทานสองคนนะคะ ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยน ตกเงินไทยก็จะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นหมูกระทะในแบบฮอกไกโดที่เป็นการนำเนื้อแกะมาย่างอย่างหอมๆพร้อมกับผักต่างๆ ตอนทานเนื้อแกะนะคะ อยากบอกว่ารสสัมผัสนุ่มละมุนมากเลยค่ะ แถมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่นี่นะคะ มีส่วนผสมมาจากผักและผลไม้ เข้ากันเข้ากัน อยากบอกว่าอร่อยร้องไห้มากเลยค่ะ นอกจากเมนูเนื้อแกะย่างแล้วนะคะ ทางร้านยังมีปลาหมึกญี่ปุ่นทอดอร่อยๆด้วย ในราคา สี่ร้อย เยน ตกเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก บาทค่ะ เป็นปลาหมึกทาโกะสดๆจากทะเลฮอกไกโด เนื้อปลาหมึกนะคะ หวานแบบธรรมชาติมาก ทำให้ทอดออกมากรอบนอกนุ่มในเลยค่ะ และเมนูต่อมานะคะ เราทานเป็นซังกิ เป็นไก่ทอดคาราเกะสไตล์ฮอกไกโดค่ะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ เยน เงินไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เป็นการทอดออกมากรอบนอกนุ่มในเหมือนกันกับปลาหมึกเลยค่ะ รสชาติตอนทานนะคะ หอมซีอิ๊ว ขิง และกระเทียม ความพิเศษของที่นี่เขาจะใส่ขิงค่อนข้างเยอะกว่าที่อื่นค่ะ ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น เพราะที่นี่อากาศหนาวมากนั่นเองค่ะ อีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นเมนูพิเศษประจำวันของร้านนี้ นั่นก็คือซูบุไก หอยสังญี่ปุ่นซาชิมิ ราคา ห้าร้อย เยน ตกเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ รสชาติของหอยซาชิมินะคะ เนื้อแน่นกรอบหวาน ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ สดๆ จากทะเลฮอกไกโดเลย ตอนทานเราจะสัมผัสได้ถึงความหนึบ ความเด้งๆของหอยอย่างชัดเจน เมื่อกัดเข้าไปจะกรอบนอกแล้วก็ฉ่ำในจริงๆเลยค่ะ และเมนูสุดท้ายจากร้านนี้นะคะ เราสั่งเป็นปลิงทะเลญี่ปุ่นค่ะ ราคา ห้าร้อย เยน ตกเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ เป็นการนำปลิงสดๆ ไปดองน้ำส้มสายชู เกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ รสชาติจะออกมาเปรี้ยวๆ เนื้อปลิงสดมาก ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ เพราะปลิงที่นี่อยู่ในทะเลที่อากาศเย็น เนื้อปลิงจึงสดอร่อย เป็นเมนูที่ทานเพลินมากเลยค่ะ และถ้าใครมาฮอกไกโดนะคะ ไม่รู้ว่าจะทานอะไร ที่นี่ก็ยังมีร้านสะดวกซื้อที่ชื่อว่าเซโก้มาร์ทด้วยนะคะ ร้านนี้เขาเปิดครั้งแรกที่ฮอกไกโด เป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น เขามีมากกว่า หนึ่งพัน สาขาทั่วฮอกไกโดเลยค่ะ เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในฮอกไกโด เพราะราคาถูกมาก และมีของอร่อยๆมากมายเลยค่ะ ในร้านก็จะมีขนม ไอศครีม กับข้าวแล้วก็อีกมากมายขายเยอะมากเลยนะคะ ทุกอย่างในร้านนี้เขาผลิตเองทั้งหมดจากวัตถุดิบชั้นดีของฮอกไกโด ที่ขายกันในราคาไม่แพงด้วย อย่างโซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนข้าวกล่องที่มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลย และส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มเย็นๆ ที่มีส่วนผสมของผลไม้ชั้นดีของฮอกไกโด ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบแปด เยน ก็ตกเงินไทยประมาณ ยี่สิบสาม บาท ถูกมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ไอศกรีมก็มีหลากหลายแบบ หลายรสชาติให้เราเลือกกันเลยทีเดียว มีเยอะมาก น่าทานทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับไปทานบ้าง เมนูแรกนะคะ เราซื้อมาเป็นข้าวปั้นภูเขาวาซาบิ ราคา หนึ่งร้อย เยน ตกเงินไทยราวๆ ยี่สิบหก บาทค่ะ เป็นข้าวปั้นสามเหลี่ยมญี่ปุ่น ที่สามารถหาทานได้ที่ฮอกไกโดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาทำจากต้นวาซาบิสดๆ ที่ปลูกแบบธรรมชาติเลย อิ่มอร่อย แถมราคาถูกมากด้วยค่ะ เมนูต่อมาเราซื้อเป็นข้าวปั้นเหมือนกันค่ะ เป็นข้าวปั้น สุจิโกะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า เยน ตกเงินไทย สามสิบห้า บาทค่ะ เป็นข้าวปั้นสามเหลี่ยม ข้างในเป็นไข่ปลาแซลมอน ที่มาเป็นพวงๆเลย อร่อยร้องไห้มากเลยค่ะเมนูนี้ เราคิดว่ารสชาตินี้น่าจะถูกปากคนไทยด้วย อร่อยมากเลยค่ะ เมนูต่อมาเราชอบมากเลยค่ะ เป็นไข่ปลาแฮริ่งดอง ราคา สองร้อยเก้าสิบแปด เยน ตกเงินไทยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ เมนูนี้พิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูอาหารท้องถิ่นของฮอกไกโด ที่มีมานานกว่า แปดสิบห้า ปีแล้วค่ะ เป็นการนำปลาหมึกแห้ง สาหร่ายทะเล ไข่ปลาแฮริ่ง แล้วก็ซีอิ๊วมาดองรวมกัน รสชาติที่ได้คือกลมกล่อมอร่อยมาก ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันมากเลยค่ะ
Okay.
และเราก็ซื้อซอฟต์ครีมเมลอน ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เยน ตกเงินไทยอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท เป็นไอศกรีมนมสดของฮอกไกโด ที่มีส่วนผสมของน้ำผลไม้จริงๆอย่างเมลอน คุณภาพดีที่ปลูกในฮอกไกโดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทานแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ อร่อยร้องไห้มากเลย และเราก็ซื้อไอศกรีมอีกอันนึงนะคะ เป็นไอศกรีมนมสดฮอกไกโดรสวานิลาค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสิบ เยน ตกเงินไทยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท หอมกลิ่นนมสดกับวานิลามากเลยค่ะ เมื่อนำมาผสมกันแล้วออกมาเป็นไอศกรีมที่รสชาติละมุนมากเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้เราได้ซื้อน้ำผลไม้guaranaราคา เก้าสิบสาม เยน กลับมาด้วยนะคะ ตกเงินไทยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทค่ะ เป็นน้ำอัดลม รสชาติคล้ายๆกับ ginger ale ที่ขายในบ้านเราค่ะ รสชาตินี้เป็นขิงกับโซดา ผสมกับผลไม้สดๆ ที่ปลูกได้เฉพาะจากฮอกไกโดเท่านั้นเลยนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดท้ายของกินจากร้านนี้นะคะ เป็นเจลาโต้แฮสแคป ราคา สองร้อย เยน ตกเงินไทยอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาทค่ะ แฮสแคปเป็นผลไม้ที่มีลักษณะคล้ายๆบลูเบอร์รี่นะคะ เป็นผลไม้ที่ปลูกในฮอกไกโด และมีขายที่ฮอกไกโดเท่านั้นด้วยค่ะ ทานแล้วรู้สึกสดชื่นอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้เราซื้อของกินจากร้านเซโก้มาร์ททั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบ เยนนะคะ ตกเงินไทย สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ถูกมากเลยใช่ไหมคะทุกคน แถมเรายังได้ของอร่อยๆหลายอย่างมาทานที่บ้านด้วย คลิปหน้านะคะเราก็ยังอยู่ที่เมืองดาเตะค่ะ เราจะพาทุกคนไปทานอาหารเที่ยงที่ร้านพาสต้า และทานมื้อค่ำกันที่ร้านซูชิ จะอิ่มอร่อยกันแค่ไหน และบรรยากาศจะเป็นยังไง รอชมคลิปต่อไปกันนะคะ
ขอขอบคุณที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย